ยอดวิวถล่มมาก กันเผยประโยคทำแอฟไปไม่เป็น ถึงกับบอกแอฟไม่ควรมาเทปนี้เลย เจอแบบนี้นะคะ ถึงกับบอกว่าไม่น่ามา เมื่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนสวยค่ะ คุณแอฟทักษอรต้องมาเจอกับพิธีกรสุดแซ่บฝีปากกล้าอย่างคุณกันกันตถาวร งานนี้นะคะทำเอาแม่แอฟถึงกับไปไม่เป็นลั่น แอฟไม่ควรอยู่ในเทปนี้ โดยนะคะมีคุณหมูอาซาว่าค่ะ ดีไซเนอร์ชื่อดังกับ mission เปลี่ยนลุคกันแอฟที่โคจรมาเจอกัน ประชันการแต่งกายกับไอเทมมาแรง ใครจะรอดใครจะไม่ผ่าน ตายคาจอกัน ออกตัวแรงนะคะ หนุ่มกันโว เลือกชุดตามสไตล์ฉีกทุกกฎ แถมคุยโวด้วยนะคะ เกทับค่ะ เสร็จก่อนคุณแอฟแน่นอน โดยคุณหมูนะคะคอยช่วยสาวแอฟค่ะ แล้วก็ปล่อยคุณกันนะคะ ช่วยตัวเองไปค่ะ แถมเจอหนุ่มกันนะคะ ตบมุกฮาทะเลนขยี้หลายรอบ จนสาวแอฟเนี่ยไปไม่เป็นค่ะ ถึงกับบอกว่าแอฟไม่ควรอยู่ในเทปนี้ กันยังบอกอีกด้วยนะคะว่าเห็นหน้าแอฟแล้วเหนื่อยใจเลย เอากันมาทำไม แหมเทปนี้นะคะ คนดูนะคะ ยอดวิวพุ่งค่ะ จนสาวแอฟเนี่ยโพสต์ลงใน IG ด้วยนะคะว่า 2 วันได้ 1.2 ล้านวิว พี่หมูพี่กันกับมึนโปรดักชั่น แล้วก็แอฟที่ดูไม่เข้าพวก ลองไปดูนะคะ ชมคลิปเต็มๆค่ะ ทำไมสาวแอฟถึงบอกว่าไม่ควรอยู่ในเทปนี้ แอดก็เอามาให้ดูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
พี่กันไม่ต้องช่วยแล้วเพราะพี่กันชอบช่วยตัวเอง
ก็แล้วแต่วันครับบางครั้งเราต้องช่วยตัวเองบ้างจริงไหมครับพี่แอฟ
แอฟไม่ควรอยู่ในเทปนี้
จริงๆสมัยก่อนเขาเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับผมสมัยก่อนผมเป็นอย่างนี้จริงๆใช่
ทำไมแอฟได้มาเจอสมัยนี้อะคะ
มา ตามมาฮะผมก็จะแกล้งตากล้องไว้เรื่อยฮะ ตามผมไม่ทันหรอกฮะบอกเลยคุณคิดผิดแล้ว
นี่คือเขาแดงในแดงในแดง
แดงแดงแดงพี่ทำไม แดงแล้วทำไมผมฉีกทุกกฎ
ชมพูในชมพูแอฟ happy
ใช่พี่เข้าใจคำว่า mountain chicken ป้าป้าไหมฮะป้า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 นะพี่แอฟถึงก็ถอย พี่แอฟแพ้
ชนะไปเลย
ไปแล้วครับ
แต่ไปแล้วครับโอ้โหรีบขนาดนั้นจะรีบกลับไปเขาชนไก่
โอ้โห เอา active
ค่ะก็เป็นคลิปโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะของคุณแอฟกับคุณกันค่ะ แอดก็เอามาให้ดูนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณค่ะ ข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์ค่ะ ยังไงนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ